โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร ลงทุนหุ้นเปลี่ยนชีวิต ถ้าจะถามว่าความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของ VI จำนวนมากที่เราเห็นอยู่ในวันนี้มาจากอะไร คำตอบผมคงเป็นว่าพวกเขาหรือพวกเราถ้ารวมผมเข้าไปด้วยก็คือ เราเริ่มการลงทุนอย่างจริงจัง และเป็นการลงทุนเพื่อชีวิตอย่างเต็มตัว ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของตลาดหุ้นไทย นั่นก็คือเราเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นในช่วงหลังปี 2540 ที่เป็นปีวิกฤตครั้งใหญ่ในระบบเศรษฐกิจและตลาดหุ้นไทย หลังปี 2540 เฉพาะอย่างยิ่งประมาณปี 2542 ถึง 2543 นั้น เศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวอย่างมั่นคง GDP ของไทยเริ่มเติบโตประมาณ 4-5% ต่อปี และรักษาระดับนั้นต่อไปได้ยาวนาน อานิสงส์ส่วนหนึ่งที่สำคัญมาจากการที่ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงมาก ประกอบกับการลงทุนจากต่างประเทศที่เข้ามาลงทุนสร้างโรงงานก่อนหน้านั้น และในเวลาต่อมาทำให้การส่งออกของไทยเติบโตได้อย่างน่าประทับใจ อีกส่วนหนึ่งมาจากการที่อัตราดอกเบี้ยที่ลดลงมาอย่างมโหฬารเหลือเพียงไม่เกิน 2-3% ต่อปี ต่อเนื่องกันมานับ 10 ปี นี่ทำให้การบริโภคของคนไทยเติบโตขึ้นมาก เพราะคนไทยสามารถกู้เงินได้ง่ายและมากเพื่อการใช้จ่าย ส่งผลให้การผลิตเพื่อการบริโภคภายในประเทศเติบโตเร็วขึ้นทวีคูณ ในส่วนของบริษัทจดทะเบียนเองนั้น มีการปรับโครงสร้างหนี้และลดระดับการกู้เงินลงไปมาก ทำให้ฐานะทางการเงินของบริษัทแข็งแกร่งขึ้นมาก สัดส่วนของหนี้สินต่อทุนของบริษัทจดทะเบียนจาก 4-5 เท่า ลดลงมาเรื่อยๆ จนเหลือระดับที่ปลอดภัย ส่วนใหญ่น่าจะไม่เกิน 1 เท่าตัว เช่นเดียวกัน ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียน โดยเฉพาะที่อิงอยู่กับผู้บริโภคก็เติบโตขึ้นอย่างน่าประทับใจ ในระดับที่ไม่น่าจะต่ำกว่าปีละ 6-7% ซึ่งก็ตามมาด้วยการจ่ายปันผลที่ดีที่ทำให้ผลตอบแทนจากเงินปันผลเมื่อเทียบกับราคาหุ้นในแต่ละปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3-4% ต่อปี ระดับราคาและความถูกความแพงของตลาดหุ้นในช่วงปี 2542 ถึง 2543 วัดโดยค่า PE และวัดค่าอื่นๆนั้น ส่วนใหญ่มีค่าต่ำกว่า 10 เท่า บางปีนั้นต่ำเหลือเพียง 7-8 เท่า แล้วก็มีบ้างที่เกิน 10 เท่า แต่ก็ไม่สูงถึง 20 เท่า แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าก็คือ หุ้นจำนวนมากและไม่ได้เป็นหุ้นหรือกลุ่มยอดนิยมของสถาบันนั้น มีราคาที่ถูก มีค่า PE ที่ต่ำกว่า 10 เท่า ทั้งที่มีการเติบโตของรายได้หรือกำไรเท่าๆกับ หรือสูงกว่าหุ้นตัวใหญ่ๆ ที่มีสภาพคล่องสูง และนั่นก็นำมาซึ่งการลงทุนของนักลงทุน VI รุ่นแรก ที่เข้ามาลงทุนโดยใช้หลักการของเบน แกรแฮม ที่เน้นศึกษาข้อมูลพื้นฐานอย่างจริงจัง และซื้อหุ้นที่มีราคาต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานมาก ถ้าจะเปรียบเทียบกับความคิดของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่เคยพูดไว้ในปี 2517 ก็คือผมรู้สึกเหมือนคนที่กำลังกลัดมันในฮาเร็ม นี่คือเวลาที่จะเริ่มลงทุน ก็อย่างที่เห็นเวลา 10 กว่าปีนับจากปี 2542 ถึง 2543 จนถึงวันนี้ดัชนีตลาดหุ้นปรับตัวขึ้นอย่างน่าประทับใจประมาณ 7-8 เท่าตัว ตลาดหลักทรัพย์ให้ผลตอบแทนโดยเฉลี่ยแบบทบต้นประมาณ 15-16% ต่อปี กลายเป็นยุคทองของการลงทุนในตลาดหุ้น แต่สิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆอยู่ที่นักลงทุน VI จำนวนมากที่สามารถเลือกและซื้อขายหุ้นรายตัว ทำกำไรและผลตอบแทนสูงจนไม่น่าเชื่อ บางคนได้กำไรเป็นร้อยเท่าตัว ผลตอบแทนทบต้นต่อปีเกิน 20-30% เป็นระยะเวลายาวนานกว่า 10 ปี นักลงทุนจำนวนไม่น้อยกลายเป็นเศรษฐี ทั้งที่มีเงินลงทุนส่วนตัวไม่มาก หลายคนที่มีเงินเริ่มต้นสูงกลายเป็นมหาเศรษฐี หุ้น VI ที่ครั้งหนึ่งเป็นหุ้นมีราคาถูกมากนั้น ส่วนใหญ่กลายเป็นหุ้นมีราคาแพงกว่าหุ้นตัวใหญ่ๆมาก หุ้นที่เคยเล็กบางตัวในวันนี้มีราคาหลุดโลก คนที่เพิ่งเข้าตลาดหุ้นในวันนี้ไม่น่าที่จะสามารถสร้างผลกำไรที่งดงามอย่าง VI รุ่นก่อน ผมคิดว่าเราไม่สามารถลงทุนหุ้นเพื่อเปลี่ยนชีวิตได้ง่ายเหมือน 5 10 หรือ 15 ปีที่ผ่านมาในตลาดหุ้นไทย ความรู้สึกของผมในเวลานี้ก็คงคล้ายที่วอร์เรน บัฟเฟตต์พูดไว้ในปี 2516 ว่าผมรู้สึกเหมือนคนกลัดมันในทะเลทราย ผมไม่สามารถหาหุ้นอะไรที่จะซื้อได้เลย ถ้าจะมีที่ไหนที่จะเป็นโอกาสในการลงทุนคล้ายๆตลาดหุ้นไทยในปี 2542 ถึง 2543 ผมคิดว่าตลาดหุ้นเวียดนามเป็นจุดหนึ่ง ผมเองได้เขียนเกี่ยวกับประเทศเวียดนามว่าจะเป็น The Next Thailand ในแง่ของการพัฒนาการทางเศรษฐกิจ เวียดนามในวันนี้ก็คือไทยหลังวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 และกำลังฟื้นตัว นั่นก็คือเศรษฐกิจเวียดนามกำลังโตเร็วมาก การโตนี้ปัจจัยสำคัญมาจากการส่งออกที่โตเร็วขึ้นมาก อานิสงส์จากการลดค่าเงินดองหลายสิบเปอร์เซ็นต์ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมา และการเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมของญี่ปุ่น เกาหลี และไต้หวัน เช่นเดียวกับในกรณีของไทย การบริโภคในประเทศเอง ผมก็คิดว่าน่าจะโตได้ดี เนื่องจากอัตราเงินเฟ้อและดอกเบี้ยที่ลดลงมาก และรายได้ที่มากขึ้นของคนเวียดนาม นอกจากนั้นผมคิดว่าในไม่ช้าระบบการกู้เงินเพื่อซื้อบ้านและรถยนต์ที่ยังมีน้อยมากก็จะพัฒนาขึ้น ซึ่งจะส่งผลให้การบริโภคเติบโตขึ้นทวีคูณ การเติบโตอย่างรวดเร็วทางเศรษฐกิจของเวียดนามนั้นจะต่อเนื่องยาวนานไปอีกหลายสิบปี เหมือนไทยในปี 2542 ถึง 2543 ตลาดหุ้นเวียดนามโดยรวมในวันนี้เองนั้นก็คล้ายๆกับตลาดหุ้นไทยหลังปี 2540 ประการแรกหุ้นเวียดนามเพิ่งเผชิญวิกฤตและตกลงมาครึ่งหนึ่ง ดัชนีตลาดหุ้นเวียดนามเมื่อ 7-8 ปีก่อนสูงถึง 1,170 จุด ปัจจุบันแค่ประมาณ 550 จุด ประการที่ 2 ระดับ PE ของตลาดเวียดนามนั้นค่อนข้างต่ำ น่าจะประมาณไม่เกิน 10-15 เท่า แต่ประเด็นที่สำคัญกว่าก็คือ ในขณะที่หุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นที่นิยมของสถาบันต่างประเทศจำนวนประมาณ 10-20 ตัว มีค่า PE คล้ายๆหุ้นขนาดใหญ่ของไทยที่มีค่า PE 10-20 เท่า หุ้นขนาดเล็กจำนวนมากกลับมีค่าไม่เกิน 10 เท่า ค่า PB ต่ำกว่า 1 เท่า และมีปันผลต่อราคาหุ้นกว่า 5% บางตัวสูงถึง 10% โดยที่ภาพรวมของการเติบโตของรายได้และกำไรของบริษัทจดทะเบียนนั้น ผมคิดว่าสูงกว่าของไทยในช่วงปี 2542 ถึง 2543 เนื่องจากเศรษฐกิจของเวียดนามต่อจากนี้น่าจะโตได้ถึงปีละ 6-7% ในขณะที่หลังวิกฤตปี 2540 เศรษฐกิจไทยโตปีละประมาณ 5% จุดอ่อนของเวียดนามก็คือ ค่าเงินเวียดนามอาจจะตกลง ทำให้เราขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนได้ อย่างไรก็ตาม ในระยะยาว ถ้าเศรษฐกิจเวียดนามดีขึ้นเรื่อยๆ ค่าเงินก็อาจจะไม่อ่อนลงหรือกลับแข็งขึ้น จุดอ่อนข้อที่ 2 ก็คือ เรื่องธรรมาภิบาลของบริษัท และกฎระเบียบของเวียดนามที่ยังอ่อนเมื่อเทียบกับของไทย แต่นี่ก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวียดนามเปิดประเทศเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จุดอ่อนข้อที่ 3 อยู่ที่คุณสมบัติของบริษัทจดทะเบียนที่คุณภาพยังไม่ดีนัก เนื่องจากระบบเศรษฐกิจของเวียดนามยังไม่เป็นเสรี 100% ทำให้การแข่งขันไม่รุนแรงพอ ดูเหมือนว่าบริษัทที่ไม่พัฒนาพอก็ยังอยู่ได้ ในขณะที่บริษัทที่ชนะก็ไม่ได้กินรวบ และเติบโตโดดเด่นจนมีมูลค่าตลาดมากๆ เหนือสิ่งอื่นใดบริษัทส่วนใหญ่ในตลาดยังเป็นรัฐวิสาหกิจ ดังนั้นคุณภาพของกิจการจึงอาจจะไม่โดดเด่นเหมือนในไทย จุดอ่อนข้อที่ 4 ก็คือ หุ้นขนาดใหญ่ที่มีคุณภาพดี และสภาพคล่องในการซื้อขายสูง รวมทั้งราคาไม่แพงนั้น มักจะมีส่วนของผู้ถือหุ้นต่างประเทศเต็ม 49% ถ้าต้องการซื้อ เราก็มักจะต้องซื้อจากผู้ถือหุ้นต่างประเทศที่ราคาสูงกว่ากระดานปกติ 20-30% และจุดอ่อนสุดท้ายที่ผมจะพูดถึงก็คือ การหาข้อมูลและการเยี่ยมบริษัท และพบปะผู้บริหารทำได้ยาก ทำให้เราไม่สามารถวิเคราะห์กิจการได้ง่ายเหมือนตลาดไทย ด้วยเหตุผลและข้อจำกัดต่างๆดังกล่าว การลงทุนในเวียดนามรอบแรกเมื่อเกือบ 1 ปีมาแล้วของผม จึงเป็นการซื้อหุ้นกระจายจำนวนมากกว่า 50 บริษัท โดยใช้ตะแกรงร่อนแบบ VI คือในด้านของราคา ผมเลือกหุ้นที่มีค่า PE PB ต่ำ และปันผลตอบแทนสูง ส่วนในด้านของคุณภาพ ผมเลือกหุ้นที่มี ROE หรืออัตราผลตอบแทนต่อส่วนของผู้ถือหุ้นสูง ในรอบ 2 ที่ผมกำลังคิดจะซื้อหุ้นเพิ่ม หลังจากการเยี่ยมเยือนเวียดนามครั้งที่ 2 ผมคงเจาะหาหุ้นเป็นรายตัว และซื้อในปริมาณเม็ดเงินที่มากขึ้น ผมเองหวังว่าการลงทุนในเวียดนามช่วงนี้จะเหมือนกับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเมื่อปี 2540 นั่นคือวันหนึ่งมันจะเติบโตขึ้นมาก และเปลี่ยนชีวิตเราอีกครั้งหนึ่งเมื่อเวลาผ่านไปสัก 10-20 ปี 16 พฤษภาคม 2558 ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร